สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 AC มิลานกับโรม่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เอซีมิลานกับโรม่าศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกแข่งขันกันตอนตี 2 เอซีมิลานจะมาต่อครึ่งครบลูก-5 เป็นศึกสายเลือด อยู่ในกันโชเหมือนกัน อยู่ในอิตาลีเหมือนกันมาเจอกันเอง ก็แสดงว่าจะมีจากทีมอิตาลีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ ความสนุกมันจะสนุกมากกว่าถ้าไปเจอกับทีมอื่นๆนะ เจอกันเองก็ลูกแข้งลูกขากันอยู่พอสมควรแหละ แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นศึกแห่งการศักดิ์ศรีนะ นอกจากศักดิ์ศรีของทีมที่อยู่ในลีกเดียวกันแล้วนะ ก็ยังเป็นศักดิ์ศรีของทีมใหญ่นะ ทั้งคู่ต่างขึ้นชื่อว่าเป็นทีมใหญ่ อย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้ยังคงเหมือนเดิม และน่าจะเช็คได้ง่ายกว่าคู่อื่นๆ เพราะเล่นอยู่ในลีกเดียวกัน คู่แข่งก็เจอเหมือนกัน ความยากง่ายของเกมลีกสไตล์การเล่นฟุตบอลมันก็คือในการโชว์เหมือนกัน เราไปดูในตารางลีกเป็นอันดับแรก ไปดูผลงานของทั้งคู่ ไปดูการเจอกัน ไปดูการทำกำไรในช่วงที่ผ่านมา ไปดูพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย และบอลโอเคจะเลือกอยู่กับฝั่งไหน และวันนี้จะเลือกฝั่งถูกฝั่งอีกไหม หรือว่าเลือกฝั่งซ้ายออกขวา เลือกขวาออกซ้าย เลือกต่อออกรอง เลือกรองออกต่อ ช่วงนี้มันเป็นบ้าเป็นบออะไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ บอลหน้ามาไม่มา โดยเฉพาะเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ย โอ้โหบ่นพาดพิงไปถึงนู่นเลย เจ้าชี้เลสเตอร์ เจ้าชี้ลีด โคตรน่าตาม 2 ทีมลุ้นแชมป์ลีกลุ้นเลื่อนชั้น แต่มันทำเหมือนเล่นอยู่กลางตาราง ทีมหนึ่งก็แพ้ อุตส่าห์กลับมาเป็นจ่าฝูงนะเลสเตอร์ อีกทีมหนึ่งก็ลุ้นจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงมั่งก็เสมอ เอากันเข้าไป ไม่รู้จะเจออะไรอีกในข้างหน้า ขอหมดหน่อย ขอหมดหน่อย เอาละ ไปดูคู่นี้กันดีกว่า เอซีมิลานกับโรม่า ในตารางลีก เอซีมิลานคือทีมอันดับที่2นะเป็นรองจ่าฝูงเป็นรองแชมป์ พูดเต็มปากเลยว่าเป็นรองแชมป์ เพราะว่าเอซีมิลานนี่บอกเลยครับเดิมทีไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ห่างจากยูเวนตุสเยอะ แต่ด้วยผลงานที่มันดีต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไล่แซงยูเวนตุสและตอนนี้ทิ้งห่างจากยูเวนตุสมากถึง6คะแนน บอกเลยนะ ถ้าอินเตอร์มิลานไม่ฉีกไปไกลขนาดนั้น เอซีมิลานนี่มีลุ้นแชมป์ลีกนะฤดูกาลเนี้ย แต่เสียดายอินเตอร์มิลานนะเขาสม่ำเสมอมายาวนานมากกว่า และก็อีก แค่ไม่กี่คะแนน8คะแนนนะก็จะคว้าแชมป์แล้วอ่ะ เพราะนั้นเอซีมิลานก็คงทำได้แค่นี้แหละ ยึดอันดับที่2ซึ่งก็โอเคเป็นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอเคอยู่แล้ว ในขณะที่โรม่าอยู่อันดับที่5ของตาราง มีอยู่55คะแนน นะลุ้นได้มากสุดก็คือยูโรปาลีกนี่แหละสำหรับโรม่า วันนี้มาเจอกันก็ถือว่าเป็น2ทีมกลุ่มนำเป็น2ทีมเรียกตัวเดียว แม้จะมีความห่างความต่างอย่างที่บอกอันดับ2อันดับ5 68กับ55ผลงาน5เกมหลังสุดของเอซีมิลานก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขาสม่ำเสมอดีเหลือเกิน งานล้านงานหลวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเก็บชัยชนะมา5เกมติด รอบที่ผ่านมาในรายการนี้ผ่านด่านสลาเวียปรากมาได้ไม่ได้ยากเย็นอะไร สบายๆ ขนาดเกมที่2ส่งผู้เล่นสำรองลงไปเล่นก็ยังบุกไปเชือดถึง 3-1 เก็บชัยชนะมา5เกมติดล่าสุดก็เพิ่งไล่ต้อนเลเช่ 3-0 และแน่นอน ชนะ5เกมติด กำไรไป4เกมขาดทุนครึ่งหนึ่ง1เกม ยืนแดนบวกเต็มๆ กินหรูอยู่สบาย MK เหลาได้เลย นะยิ้มกันหนึ่งวันสำหรับแฟนๆเอซีมิลาน ส่วนโรม่าผลงาน5เกมหลังสุด ชนะ2เสมอ2แพ้1นะชัยชนะส่วนใหญ่ยังคงเกิดกับเกมในบ้าน ส่วนนอกบ้านก็เน้นประคองตัว นะแพ้ให้น้อย เสมอก็ดีใจแล้วอย่างน้อยก็มีคะแนนกลับบ้าน นะครับก็ยังคงคอนเซปต์ คล้ายๆสมัยโฮเซ่มูรินโญ่อยู่ แม้จะเปลี่ยนไปแล้วก็ตามเปลี่ยนกุนซือแล้วนะ แต่ก็ยังประมาณนั้นอยู่ แต่อาจจะดีขึ้นนิดนึงตรงที่บางครั้งบางคราวก็ยังเห็นผลชนะ แล้วก็ดูจะแพ้ยากในเกมเยือนมากขึ้นนะประมาณนั้น การลงทุนก็ถือว่าเจ๊ง กำไรเกมเดียว ขาดทุนเกมครึ่งเจ้า2เกมหักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบ แน่นอนครับ มันเทียบกันได้สำหรับเกมคู่นี้เพราะมันอยู่ในลีกเดียวกัน ผลงานเอซีมิลานดีกว่า นะ ทั้งการลงทุนทั้งการทำกำไรก็ดีกว่า อันดับและคะแนนในตารางก็ดีกว่า การเจอกันก็ดีกว่าชนะ3ครั้งจาก5ครั้ง นะชนะ3ครั้งจาก5ครั้งอีก2ครั้งเสมอ เพราะนั้นในภาพรวมมองเลยว่าเอซีมิลานดูดีจริงเกมแรกเล่นในบ้านนี้ว่ากันตามตรงถ้าเอาแต่ข้อมูลพื้นฐานนะสมควรน่าชนะน่าตามน่าต่อ ตัวพูตัวแฮนดิแคปดูประกอบกันไป เจ้าทั้ง5รายว่ายังไงทฤษฎีสมคบคิดไหม วันนี้จะมาไหม นะ เหนื่อยระยะหลังๆ พูกับแฮนดิแคปก็กระเด้งกระดอนกันเนียบกันเนียงเหมือนกัน นะครับบอลโอเคก็โอ้โหลำบากจิตลำบากใจ ผมอยากให้บวกทุกวันอยากให้แฟนๆ happy ending วันนี้ตัวพูอยู่กับเอซีมิลานครับเป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องโรม่า เพราะนั้นพูเลือกเอซีมิลาน แฮนดิแคปครึ่งคุ้มลูกลงพ้าของเอซีมิลาน เจ้า 4-1 ยังคงเชื่อใจบอลต่อปรับราคาลดลง 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้น ในช่องบอลรองโรม่าไม่กลัวโรม่า เพราะนั้นแม้วันนี้ตัวพูตัวแฮนดิแคปจะเป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 แต่ก็เป็น 4-1 ที่ค่อนข้างจะ เลือกไว้อย่างชัดเจนเหนียวแน่นก็คือเลือกเอซีมิลาน ทั้งตัวพูทั้งตัวแฮนดิแคป มั่นใจทั้งเอซีมิลานทั้งคู่ เมื่อเอาไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่กล่าวในข้างต้น ก็จะเห็นว่าภาพรวมมันชี้เป้าเข้าหาเอซีมิลาน ถ้าไม่มา ตัวใครตัวมันนะครับ เจ๊งกับมงเหมือนกัน เพราะมันไม่อาจปฏิเสธได้เลยจริงๆแต่ละตัวที่บอลโอเคเรื่องเนี่ยบอกเลยมันไม่อาจปฏิเสธเป็นอื่นได้เลยอะ ยังไงก็ต้องต่อ เอซีมิลานเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวเป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ ไม่มาไม่บวกก็ให้มันรู้ไปสิว่าเอซีมิลาน ตามไป ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ